อะคำถามมาตอนนี้เลยว่าคิดว่าจะอยู่ตรงเนี้ยนั่งกันอย่างเงี้ยเป็นตลกโปกฮาเป็นปัญญาอ่อนอ่ะอีกกี่ปี
พรุ่งนี้ แม่งชอบมีคนมาถามกูหลังๆเวลากูเป็นรายการนะมึงเชื่อป่ะคนไม่ชอบถามกูพี่โอ๊ตคิดว่าพี่โอ๊ตจะ
ว่า
retire เมื่อไหร่ครับกูตอบเลยพรุ่งนี้ลูก
เออ
พรุ่งนี้เลย
<laughs> ถ้าไม่มีภาระอะไรนะตอบได้เลยอ่ะ
ถ้าไม่มีภาระพี่เลิกทำงานพรุ่งนี้เลยลูกเอ้ยกลางวันเข้าออฟฟิศเซ็นเอกสารโอนเงินคุยงานเย็นถ่ายรายการกลับไปกึ๊บจะหลับแล้ว3
เฮีย
ทุ่มตื่นเฮีย 4 ทุ่มไปร้องเพลงอีกแล้ว
ไป คอนเสิร์ตอีกแล้วทำไมต้องทำอะไรหนักกันขนาดนี้
เคยมองฟ้าแล้วถามฟ้าเหมือนกัน
ว่า
ทำไมต้องหนักขนาดนี้หรอ พอจังหวะไม่มีก็ไม่มีเลยเนาะงานอ่ะ
โอ้ใช่
คือจังหวะ
งงป่ะคือก่อนหน้าที่จะมาแบบวงการอย่างเงี้ยคือก็ถามว่าทำงาน
เออว่ะ
ไปอยู่วงการอะไรมาก่อนพักเครื่อง
ไหม มากันแล้วก็แบบต้องล้างแล้วก็รอลูกค้านึกออกป่ะ ชาม
ชาม ปกติคนอื่นเข้างาน5 โมงอีนี้11 โมงแต่งหน้ารอแล้ว
เออใช่เพราะ
ชามเพราะว่าลูกค้าจองเที่ยง
ไม่รับไม่อ๋อรับตอนเที่ยง
VIP รับ
ลูกค้าจอง
ก่อน
ตอนเที่ยง
ไม่ลูกค้าจอง
ไม่แต่ว่า
ถ้าไม่จองก็ไม่เข้าร้านอยู่แล้ว
แต่กูไม่แต่งหน้านะเพราะว่ากูเป็นคนต้องดำน้ำลงไปแล้วเพื่อนอยู่ด้านบน
มึงเชื่อกูเหอะเท่าที่กูไปมานะน้องไม่เคยดำน้ำน้องไม่เคยดำน้ำ
เออ <laughs>
แต่มันจับพวกกูกดอันนี้มีแต่น้องไม่เคยดำน้ำกูไม่เคยเห็นน้องผมเปียกเลยมึงเชื่อกูป่ะ
มีไหม
ไม่มี
ต้องสวยตลอดเหรอ
เขารัดมวยอยู่แล้ว
อ่า
เอ้ยเฮียไปรู้ได้ไงวะ
<laughs>
แล้วก็ออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียเวลามาได
ใช่คือมัน
ใช่เพราะว่าช่างเขารอข้างล่างเอ้ยเฮียรู้ได้ไงวะ
<laughs> แล้วไม่ต้องไปไหนเลยแบบสมมติว่าข้างล่างที่ก็จะเป็นเหมือน coffee shop ให้กินข้าวได้เลยมี
ใช่ใช่ใช่มันก็ลงหาด
เฮ้ยอะไรวะ
เชี่ย
เนี่ยที่มาแขกรับเชิญของเราเป็นไงสวยป่ะ
สวย
แหมกูชอบมากจังหวะเป็นไงสวยไปแล้วมึงหันไปถามไอ้บัสนี่เขามีเมียแล้ว
ไม่ใช่กูจะหลบไปให้เขาอยู่ไหนล่ะอ๋อ
ดีเขาอยู่นี่เฮีย
ไม่ไอ้บัสมันเขามีเมียแล้วแต่ถามว่าเขาเละเทะอยู่ไหมเขาก็
ไหนเล่าสิ เละไหม
เขาไม่เละแล้วเขาไม่เละแล้วเขาอยู่ในร่องในรอย
เออโอเคโอเค โอเคโอเค
น้องกิ้กกี้
เขา เป็นอินฟล
อินูฟู
อดีตแฟนของเขาคือคนชื่อ
ใครวะไอ้เฮียนี่มึงจะพูดมึงก็พูดสิ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูพูดจริงนะ
ชื่ออะไรวะ
กูเกลียดไอ้รายการที่ใบ้คำมากเลยไอ้พวกรายการที่แบบว่าตัวย่ออย่างนี้ไอ้พวก
เออ
แล้วกูอ่ะเป็นคนขี้เสือกไงแล้วเราก็อยากรู้แล้วเมื่อกี้แววตากูกับไอ้นี่นะโอ้โหพลังงานเสือกมันแบบ
อุ้ย
อะไรนะ
อ่านปากนะ
พยายามเพ่งดูโอเค
ขออีกทีขออีกที
อ๋อ
เออ
พี่เขาร้องลูกทุ่งนี่
ไม่ใช่ โอ้ยควายชื่อมันมีคน
อ๋อ โอเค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 ไม่ เล่นโง่ไปก่อนเล่นโง่ไปก่อนคอนเทนต์เรื่องตลกเล่นโง่ไปก่อน
เล่นโง่ไปก่อนเล่นโง่ไปก่อนเล่นโง่ไปก่อน
เออ
รู้อยู่แล้ว
เออ
พี่ตั๊กแตนชลดา
ใครวะใครมีผัวชื่อตั๊กแตน
แหม พี่กุ้งสุธิราชเขาชื่อยังเป็นกุ้งเลยเป็นเฮียอะไรตั๊กแตนจะไม่ได้
ก็กุ้งอะเข้าใจได้กุ้งกั้งอย่างนี้เข้าใจได้
มึงไม่ต้องไปด่าคนอื่นหรอกชื่อ Facebook มึงยังซานิซีนะซานิซีนะเลยอีควายทำมันไปด่าคนอื่น
เจอกับเขาเลยไหม
ได้ได้ดิ
มาเลยมาเลย
เอามาน้องกิ้กกี้
น้องกิ้กกี้ กิ้กกี้อายุเท่าไหร่คะลูก
ปีนี้ก็26จะ27ค่ะ
26 27
อายุกำลังถือว่าเป็นวัยรุ่นที่กำลังผลิบานเป็นนักฟุตบอลนี่คือเป็นช่วงที่ top form เลย
ไอ้ฝนบอกว่าเป็น influ หนูเป็น influ ด้านไหนคะ
ถ่ายแบบค่ะ
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าแบบเซ็กซี่ไหมหรือว่าไม่เซ็กซี่เลย
ก็มีชุดว่ายน้ำบ้าง
โอ้ว้าวน่าสนใจ
แต่ว่าแบบไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นเพราะว่าไม่ใช่สไตล์ตัวเองเท่าไหร่
แต่ว่าหน้าตาหนูดูเป็นคนเซ็กซี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบดูลาตินดูแบบดูเซ็กซี่หน่อย
หนูคิดว่าหนูเกาหลีมาตลอด
มึงเอาตรงไหนมาเกาหลีกูถามจริงมึงคือเจโรค่ะ
มึงยังดีจังหวะช็อตกูแบบเลย
เขาเล่น MV มาประมาณ 400,000 ตัวใช่ป่ะที่หนูบอก
4-5 ตัวเนาะ
ของใครบ้างของศิลปินคนไหนบ้าง
ก็คือมีดาวุฒกับไทม์ไทยค่ะ แล้วก็
ทำไทยเพลงอะไรครับ
ฝนพำค่ะ
สวย
ฝนพำ
ที่ร้องกับดาวุฒ
โอเคแล้วมีเล่น
นี่อะไร
ไม่รู้
จะให้พวกกูรู้จักเพลงทั้งโลกเลยหรือไง
เอาจริงดีเจบางคนเขายังไม่รู้จักเพลงเลย แล้วมีอะไรมีเพลงอะไรคะ
มีของพี่นิวจิ๋วค่ะ
โอ้เพลงอะไรครับ
เป็นแฟนหรือแค่แทนเขาที่ร้องกับสิงโตอะไรที่เขาเล่นซีรีส์
โต
อ๋อสิงโต
คริสสิงเหรอ
คริสสิง
โอเค ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ร้องกับสิงโตไงตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิงโตนี้เหรอ
แปลว่าเล่นมาเยอะเล่นมาเยอะไอ MV ก็เยอะ
มีเพลงไหนๆดังๆไหมดังๆที่คนแบบเห็นหน้าหนูบ่อยๆเลย
น่าจะฝนพรำไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมที่คนน่าจะเห็นจากเพลงนี้เยอะที่สุด
แล้วหนูมาเข้าวงการได้ยังไงคะ
ก็คือเหมือนมีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งอะค่ะเหมือนแบบว่าตอนช่วงนั้นคือเริ่มมีคน follow เราเยอะๆแล้วแล้วก็มีพี่เขาก็ชวนไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ดันงานให้เรื่อยๆ
ซึ่งหนูอยู่กรุงเทพหรืออยู่อุทัยตอนนั้น
สลับไปสลับมาค่ะ
หนูเรียนที่ไหนคะตอน
เรียนที่อุทัยค่ะ
อ๋อเรียนที่นู่นด้วย
ใช่
แสดงว่าโอกาสมันมาจากโลกโซเชียล
ใช่โลกโซเชียล
ก็แชร์รูปอัลบั้มที่หนูลงที่ถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนก็เริ่มรู้จัก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คืออยากรู้แล้วว่าเป็นสาวอุทัยมีแฟนอยู่ที่จังหวัดใด
อุทัยค่ะคนแรก
คนแรกอุทัย
ส่วนใหญ่แฟนอยู่อุทัยหมดซึ่งตอนนี้หนูก็ยังพักอยู่อุทัย
อุทัยไม่ตอนนี้คือหนูอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้มาย้ายมาทำงานกรุงเทพแล้วมาอยู่กรุงเทพแล้วรับงานกรุงเทพทั่วไป
ใช่รับงานถ่ายแบบ
ใช่ไงก็รับงานกรุงเทพก็ถ่ายแบบกูก็พูดถูกอีกี้เดี๋ยวคนหากูบ้ากาม
พอมึงพูดแบบ
รับงานมันแบบแปลกๆ
แบบสายตาไงด้วยสายตาเราด้วย
กี้สมมติว่าเป็นคนอื่นพูดคำว่ารับงานมันดูเฉยๆแต่พอมันออกจากปากพี่โอเคมันดูบ้ากามพี่รู้แต่พี่พูดถึงว่างานปกติทั่วไป
ค่ะ
หนูมีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ม.2 ค่ะ
ม.2 ก็อายุประมาณสัก 10อุ้ย13
14
14
ประมาณ
ประมาณนั้น
เป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องหรือ
รุ่นเดียวกันค่ะแต่
ห้องเดียวกันปะ
ไม่คนละห้อง
แล้วหนูไปชอบเขาแล้วคนนั้นล่ะเขาอยู่ห้องอะไร
เราเรียนเก่งกว่า ห้องหกห้องเจ็ดอะไรเงี้ย
เกเรไหม
เกเรนิดนึง
นี่ผู้หญิงส่วนใหญ่เด็กๆชอบคนเกเร
แล้วไปเจอได้
ใช่
เกเรหน่อย
ยังไงแบบไปชอบได้ยังไง
เขาเดินมาต่อยหนูหรือว่าไง
โอ้ยเขาไม่ได้เกเร ตีต่อยผู้หญิงอีบ้า
ตอนนั้นมันเป็นงานคอนเสิร์ตที่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบเขาก็ชงให้รุ่นพี่มาบอกเราว่าแบบเขาชอบนะอะไรเงี้ยอยากคุยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเขามาบอกเราก่อนเขามาบอกเราก่อน
เขาเป็นนักดนตรีเหรอ
ไม่ค่ะก็คืออยู่ข้างล่างด้วยกัน
ตอนนั้นหนูดูคอนเสิร์ตอะไรอยู่คอนเสิร์ตใครมาเล่น
ไม่รู้จักแล้วเด็ก
แค่วงที่ของโรงเรียนนะคะ
จำได้ไหม อ๋อ
อ๋อเหมือนงานแบบ feel แบบปัจฉิมงานอะไรงานประจำโรงเรียนอะไรอย่างงี้คอนเสิร์ตนั้นอยู่ข้างบน
กีฬาสี
ใช่
เราอยู่ในวายของคอนเสิร์ตข้างล่างแล้วเขาเดินมาบอกหรือว่ามันเป็นเพลงอะไรที่มันทำให้แบบเราหันไป
ใช่ ก็เขา
เพลงนี้แน่ๆเลย
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมาชอบมา
ชอบ
หน้าขนาดนี้ขนาดไหน
ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยาย
ไม่ต้องบรรยายเธอจะต้องภาวะวาย
อ๋อโรงเรียนคือแบบว่าให้เกียรติอาภาพรนครสวรรค์ที่อยู่ใกล้
ไม่เล่นเขาก็เล่นแบบลูกทุ่งไงเพลงอะไรฮะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ หนูเจอเพลงพี่ไปหนูจำไม่ได้เลย
เล่นจน
ร้องจบไปเพลงหันกลับมาถามเพลงอะไรครับ
moment เขาพังไปหมดแล้ว ไม่แต่ว่าเราก็มีใจชอบเขาอยู่แล้วไหมคือมันเหมือนแอบรู้
แบงค์เลย
มันเคยเห็นหน้ากันมา
ไหมว่าเขา
อ๋
ก่อนหรือเปล่า
มันต้อง
อใช่
อะไรเงี้ย
มีป่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ไม่แล้วเขามาบอกไหมว่าเขาชอบเราเพราะอะไร
น่าจะแบบเออก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเหมือน puppy love เด็กๆอะไรอย่าง
ใช่ puppy love มากๆประมาณ6-7
งี้ใช่ไหมคบนานไหมคนนี้
ปีได้ค่ะ
โอ้ไม่เดี๋ยวก่อนนะย้อนไปตอนม.2 แล้วจีบเป็นยังไงอะตอนนั้นมันมีโทรศัพท์หรือยังหรือว่า
มีโนเกีย
ใช้โนเกีย
ใช่
โนเกียรุ่นงูไหม
แล้ว
มี
ส่ง message หากันเหรอหรือว่า
ใช่ก็ด้วยแล้วก็มันก็น่าจะเริ่มมี MSN อะไรแบบพวกเนี้ย
อ๋อ ก็แช
High Five อะไรเงี้ยใช่
ทคุยกัน ทีนี้จีบ
ถ้าเธอ on M เมื่อไรเรามาแชทกันนะ
กูลองดูกูรอแล้ว
รอจบ
รอกูรอส่งเพลงกูรอส่งเสียงติดกระดึ๊ง
คบกันมา6 ปีก็ดูน่าจะไปได้ด้วยดี
ใช่แต่ว่ามันติดตรงอย่างหนึ่งที่เขาไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำอะค่ะแล้วถ้าแบบเหมือนเขาก็เกเรด้วยตอนนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเส้นทางของเรามันน่าจะไปกันคนละทางอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในระหว่าง
อืม
5-6 ปีนั้นไม่ได้มีแบบอะไรที่ทะเลาะกันรุนแรงหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ
นอกใจมี
มันจะเป็นเรื่องแค่เล็กๆที่เรารู้สึกว่าทำไมเรื่องแค่นี้คุณถึงตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช
จุกจิกมันจุกจิก่
ๆแล้วก็
ประมาณนี้
และสุดท้ายก็เลิกกันด้วย
เลิกกันไป
สุดท้ายก็เลิกกัน
ดี
อันนั้นคือคนแรก
ใช่
มาคนที่สอง
ก็คือคนที่คุยนี่ปะคนที่คุยตอนจะเข้ามหาลัยเลยไปเจอกันได้ไง
คือเขาเป็นรุ่นพี่แล้วเขาคือเริ่มทำวงแล้ว
วงดนตรีไทย
วงดนตรีไทย
เออวงดนตรีไทย
จะเข้
อ่า
จะเข้ตีจะเข้
เออแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็ทำแบรนด์เสื้อกันแล้วเขาอะเพื่อนเขาชวนหนูอะไปถ่าย
ไปถ่ายแบบ
ใช่ แล้วก็พอไปถ่ายปุ๊บก็เสร็จงานนู่นนี่นั่นก็เหมือนแบบเริ่มแบบแซวกันในเฟ
Keep connection กัน
ซอะไรอย่างงี้ใช่
หยอกกันไปหยอกกันมา
แต่ตอนนั้นหนูมีแฟนอยู่
ตอนนั้นไม่มีค่ะ
อ๋อเลิกแล้วเลิกแล้วโอเคคนนี้ก็เข้ามาจีบ
ใช่เลิกแล้ว ก็มาเจอคนนี้ใช่
ก็เป็นแฟน
แล้วมันก็เป็นยังไงคบนานไหม
ประมาณปีครึ่งค่ะ
อืม
ปีครึ่ง
โอ้ก็นานอยู่นะกับปีครึ่งปีครึ่งก็ประมาณปีหนึ่งปีสอง
อ่ะ
แล้วมันเกิด
แล้วมันเกิดคือ <laughs> มีมือที่สามคือ
เหรอ
เออ
ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้สัมภาษณ์เลยครับ
โอเค
คุณสัมภาษณ์เลย คุณสัมภาษณ์เลยคุณสัมภาษณ์เลยผมไม่อยากยุ่งเรื่องนี้โอเคโอเคโอเค
โอเคก็คือคบกับคนนี้ประมาณปีครึ่งผ่านไปด้วยดี่ไม่มีอะไรอยู่กันมาดีมาก
ใช ใช่ ใช่
ไม่มีเรื่องราวนอกใจเลยนะ
ตอนแรกๆยังไม่มีค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งแบบเริ่มเข้าไปในวงการเบื้องหลังก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เอ๊ะแล้ว
อืม อ่า อืม อืม
หลังๆเราเอ๊ะแล้ว
อืม
เขาแปลกยังไงคะเขาแปลกยังไง
อ๋อใช่เขาอะไปบ้านของรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้านวงการเพลงแล้วเขาไปแล้วเขาก็เหมือนแนะนำให้รู้จักกัน
อ่า อ่า
กับคนที่สามนี้
ใช่เราก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยเออก็คงทำงานด้วยกันละมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้ไปไปมาๆไม่กลับคอนโด
อืม
จากที่เคยกลับทุกวันใช่ไหม
อืม
ใช่กลับตลอดกลับไวมากแรกๆก็คือกลับ late กลับช้าสักพักคือกลับเช้าแล้วสักพักไม่กลับ
อืมอืม อืม แล้วเขาให้เหตุผลหนูว่าอะไร
ทำงาน
ไม่เล่นดนตรีไทยมันต้องซ้อมไง
ไม่ต้องพูด
ใจตีถึงที่ตอนกลางคืน
โห ลีจะเข้กันถึงตี 5เลยเหรอ
แล้วเราไปจับได้ตอนไหน
คือเราอะไปดูในโทรศัพท์เขา
อืม
ว่าเขาอะเล่นเกมด้วยกันแล้วเราก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว
นี่ก็ว่าอยู่เพื่อนพี่ที่ชอบเล่นเกมทุกคืนเลยมีอะไรไหมเนี่ย
ใช่ไหม
กูเลย
กุยเลย
กูอะกูเลย
แล้วมึงอ่ะเข้าเบื้องหลังว่า
มึงอยากรู้ไหมปาร์ตี้กูมีใครบ้าง
อ่ะพูดดิ
พิชกาชัยเจฟซานเตอร์ด้วยอีเป้ยโตวาเทยกูเล่นเกมกับกระเทย
กันเลยกับ
โอ้ด่ากันช่ำ
ไม่มีอะไรหวานแหววอย่างนี้เหรอแบบ
ไม่มีหลายคนเล่นมั่วซั่ว
ไปเจอในเกม อ๋อเหรอ
ตีกูชายล้วน
โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วก็ด่าเด็กกันเปิดไม้ด่าเด็กกัน
งั้น ใคร
เตะบัสด้วยบัสด้วย
แบบ ใครเกรียนๆก็ด่าแม่งให้มันจบ
เปิดไม้ด่าเด็กกันมาไอ้สัตว์นี่เด็กเหี้ยมันไงเล่าไอ้เหี้ยมันไงเล่า
ไปเช็คเจอคือเป็นเกมที่เขาเล่นด้วยกันเหรอ
ใช่ ในเฟซแชทในเฟซอะไรเงี้ย
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าเป็นคนนี้
ก็ชื่อเขาไงคะ
ไม่เขามีกลิ่นเขามีแบบตังหงิด
ชัดเลย
ใช่มัน
ตังหงิดอยู่แล้ว
แล้วคือหนูอะเป็นคนที่ sense แรงมากเรื่องพวกเนี้ย
อืม
แต่โอเคเข้าใจได้ไปเห็นว่าเล่นแต่ก็อาจจะแค่เล่นเกมป่ะหรือว่ามีหลักฐานอะไรที่มันมากกว่านั้น
มันก็มีแบบแชทที่มันคุยกันนอกเหนือจากเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วถ้าแค่ทำงานด้วยกันแล้วทำไมถึงต้องมานั่งเล่นเกมด้วยกันแบบตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็เหมือนแบบมีอะไรสักอย่างแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันอาจจะคุยกันเฉยๆแต่พอ
แต่ในข่าวเขาไปค้างกันนะ
ครับ
ก็ตามไปทุกที่เพราะว่า
ไม่ใช่อันนั้นมันหมายถึงตอนเลิกแล้วหรือเปล่าเลิกกันแล้ว
ยัง
ไม่ยังไม่เลิกไง
นี่แหละเดี๋ยวโค้งหักศอก
คือหมายถึงว่าตามไปทุกที่แล้วหนูไปรู้ได้ไงว่าเขาไปด้วยกันทุกที่
ก็คืออยู่ในวงแม่บ้านของวงอะ
ครับครับครับ
โอเค
ประมาณนั้นแล้วก็คือมีอะไรก็ส่งข่าวกันตลอดอะไรเงี้ย
โอเค เออเออ เออ
ใช่
แล้วพอหนูได้หลักฐานมาหนูได้เคลียร์กับเขาไหมว่ามีคนเห็นนะมาเล่าให้ฟังนะ
อ๋อ
ถามเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเรากลายเป็นคนงี่เง่าไปแล้วอะแล้วเรากลายเป็นว่าเราต้องมานั่งคิดว่าหรือว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
อืม
อ่า
เราผิดหรือเปล่าที่เรา
อืม
อ่า
แบบงี่เง่าขนาดนี้อะไรเงี้ยถามทีไรอะแล้วคุยกันทีไรก็คือทะเลาะกันตลอด
อืม
วันที่จบกันจบเพราะอะไร
จบเพราะว่าเหมือนเราอะเป็นซึมเศร้าแล้วคือนั่งร้องไห้ตรงระเบียงแบบไม่อยากอยู่แล้วแล้วคือเราไม่ได้คำตอบแบบไม่ได้ความชัดเจนอะไรเลยแล้วคือทิ้งให้เราคิดว่าเราอะเป็นคนที่แบบไม่ดีเป็นคนผิดอะไรเงี้ย
อืม อืมอื ม ซึ่งเขาก็ไม่ได้ บอกเลิกด้วยถูกไหมคือคาราคาซังอยู่แบบนั้นอ๋อ
ใช่ เป็นแบบนี้ไม่ได้แหละ
อืม
ก็เลยทักเขาไปว่าแบบเออถ้างั้นก็เลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาพิมพ์กลับมาว่าแป๊บเดี๋ยวค่อยคุยกลายเป็นว่าเหมือนแบบเราคุยด้วยที่ไรก็คือเขาอารมณ์เสียใส่เราตลอด
แล้ว เลี่ยงเหมือน feel จะเลี่ยงตลอดอืม
ใช่อารมณ์เสียตลอดเลยก็เลย
แต่มันก็เหมือนไม่ได้เลิกไม่มีคำว่าเลิกกลับมาจากเขาถูกไหม
ไม่มี
หายกันไปเอง
ใช่
พอแป๊บเสร็จปุ๊บเราเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ
เราก็เสียใจมากถูกไหมคะแล้วก็ของที่ห้องอ่ะมันก็ยังอยู่แล้วคือเราอ่ะเป็นคนที่นั่งพับผ้าให้เขาอ่ะทุกชิ้นคือเราเป็นแม่บ้านแล้วเราแทบแบบไม่ได้เจอเพื่อนเลย
อืม อืม
แล้วคือเราไปเที่ยวก็ไม่ได้
ครับ
อืม
อยู่แต่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่มาเอาเองเขาให้รถมารับแล้วก็เลยให้เพื่อนอ่ะประมาณ4-5 คนใช่ช่วยกันยกแล้วเราก็ทิ้งของทุกอย่างดอกไม้ตั๋วอะไรที่เคยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มาช่วยมายก
อืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บน่าจะไม่กี่วันนะคะเขาก็ลงว่าไปญี่ปุ่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะเจอคนที่สามนี่นานไหม
เราใช้เวลาเยียวยานานไหม
ไม่นานค่ะคนที่3ก็คือเป็นเพื่อนกันตอนเรียนมหาลัย
อืม
ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่ง
โอ้ยโอ้
อืม ก็ดีนะลูก
ฝรั่งเลย
คนนี้รักมาก
เอ้ย
เออ
ใช่รักมาก
เป็นคนประเทศอะไรฮะ
ลูกครึ่งเยอรมันค่ะ
แล้วเขามาจีบ
ก็ใช่เพื่อนก็ชงให้กันว่าแบบอุ้ยชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนแบบเฮ้ยรุนยูไส้กรอกแบบ very good นะเยอรมัน ไม่ใช่เขาอาจจะทำงานโรงงานไส้กรอกไง
โรงงานเบียร์อะไรก็มีเป็นไส้กรอกทำไมล่ะ
เวลามึงไปโรงเบียร์มึงสั่งอาหารมึงสั่งอะไร
ขาหมู ต้องฉีกต้องฉีก
จบเมนูในร้านอาหารเวลามึงสั่งมันคือไส้กรอกอะไร
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ ก็กินแล้วก็เคี้ยวขิงไปด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไส้กรอกเยอรมันเออ
เห็นปะ ทุกร้านมันต้องมี มัน
แล้วเราได้คบ
คุยกันประมาณ2-3เดือนค่ะ
ก็ได้คบ
ใช่
นานไหมคะ
คนนี้4-5ปีค่ะ
ก็หนูเป็นคนคบคนนานมากเลยนะแบบ 5
นานมาก
เออ
ปี6ปี
ไม่เหมือนเพื่อนพี่เลยสี่ชั่วโมงก็แบบ
จริงเหรอคะ
เออก็ให้กลับแล้วลูก
อันนั้นไม่น่าเรียกคบน่าจะเรียกซื้อหรือเปล่า
45 นาที45 นาที มึงพูดผิดค่ะ
อุตส่าห์จะให้มันดูดีหน่อย
และหลังๆหนักกว่านั้นค่ะ
โอ้ไม่เผื่อพูดคุยด้วย เป็นไงคะ
4 3 2 1โชคดีนะ
ต้องบอกก่อนว่าคนที่แล้วว่าทิ้งโลกให้เขาไว้คือซึมเศร้าแต่คนเนี้ยหนักกว่านั้นคือทำเขาเกือบตายค่ะ
มันเป็นเพื่อนกันด้วยมันคุยกันได้ทุกเรื่องแต่ว่าเขาติดเรื่องหนึ่งที่เหมือนเขาตามเพื่อนมากไปหน่อย
เขาติดเพื่อน
อืม
ใช่ติดเพื่อนแล้วก็เจ้าชู้นิดนึง
แล้วที่บอกว่าปางตายเนี่ยมันคือยังไง
ล่าสุดที่เลิกกันก็กรีดแขนตัวเองแล้วก็กินยาไป8 เม็ด
เชี่ย
หนูทำทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้อยากเสียใจแบบแล้ว
ไม่ได้รอยเดียวนะพี่ขอโทษนะให้พี่นิดดูเนี่ยเพราะมันไม่ได้ลายเดียวนะเพื่อนมันเนี่ยดูดิเยอะมากเลย
หนูกินยาซึมเศร้าแต่ว่าหนูยันดันไปแบบกินไปแบบ8เม็ดอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่อยากรับใช้หิว
หิวเหรอ
แล้วมันผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ยังไง
ก็ที่กรีดแขนนี่แหละค่ะ
เอางี้อยากรู้ว่าเหตุการณ์อะไรมันพาเราไปถึงจุดนั้นเป็นจุดที่แบบไม่ไหวแล้วกูแบบ
อืม
ก็คือไปเห็นในโทรศัพท์เขาคือเขานอนหลับอยู่ที่คอนโดแล้วก็ไปเห็นว่าแบบคือเราก็มีเซนส์อะแล้วก็ไปเห็นว่าแอบคุยกับคนอื่นเราไม่ใช่คุยคนเดียว
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากรับเรื่องอะไรพวกนี้แล้วแม่งคือแย่มากๆแล้วคือเราทำดีกับเขาขนาดเนี้ย
อืม อืม
แบบทำดีมากๆเลยอะแล้วทำไมถึงแบบไม่เห็นค่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยโทรหาเพื่อนว่าแบบเฮ้ยมึงกูแบบไม่อยากอยู่ในห้องแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปข้างนอกกันแล้วก็เพื่อนก็ชวนไปนั่งร้านแถวทองหล่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วสุดท้ายเราก็ไปนั่งกรีดต่อในห้องน้ำ
ไปนั่งกรีด
กีด
ไปนั่งกรีด
ไปนั่งกินทำเหี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะถามกูตลกกูถามจริงมึงไม่เคยเจอเพื่อนเมาแล้วกรี๊ดหรอ
ไม่มีอะ
โอ้โหของในสังคมกูเต็มไปหมดครับ
ไม่หรอกบางคนที่เขาอกหักการแสดงออกจะไม่เหมือนกันแต่ละคนเนาะบางคนร้องไห้บางคนเฟี้ยงของ
มึง เอางี้
มันไม่เหมือนกันอะ
พนักงานกูอีพิงค์
นี่เหรอ
มึงถามคนในออฟฟิศได้เลยเวลาเมา กูนั่งอยู่อะพิงค์เป็นอะไรลูกจนตอนประเมินพนักงานอะกูต้องบอกพิงค์สนุกได้นะลูกแต่อย่ากรี๊ดได้ไหม
<laughs> พี่ไม่รู้ว่าตกลงเป็นอะไรแยกไม่ออก
พี่ตกใจหนูก็เลยไปที่ทองหล่อเข้าไปในห้องน้ำแล้วกรีด
กรีดข้อเท้าด้วย
เขาทำไมอยากกินเอ็น
อืมอืม อีพี่โอ
ไม่คือตอนนี้รายการมันเครียดไปหมดแล้วเฮ้ยจีบหนูหน่อยคือรายการตลกวายในตอนนี้นอกจากธีมที่เขาแต่งบ้านผีแล้วเนี่ย
อีสัตว์
ตอนนี้มันอึมครึมไปหมดแล้ว มันเครียดเราคือรายการตลกเพื่อนชาวเน็ตรายการคือเรารายการตลกเนาะ
โอเค
คือ
ปรับก่อนปรับจูน
อย่าให้มันเครียดมากมันต้องตลกบ้าง
แล้วใครไปช่วยหนูจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้
คือเพื่อนค่ะสนิทตอนนั้น
ปีนห้องน้ำปีนเห็นหรือว่า
คือออกมาแล้วก็มี
น่าจะไปตามใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมันหายไปนาน่ว่ะ
ใช พี่พนักงานเขาก็มานั่งทำแผลให้นั่งแบบว่าผ้ามาพันเช็ดเช็ด
จริงๆวันนี้พี่ก็ไม่ได้อยาก ถามไปถึงเรื่องเก่าแต่มันก็จำเป็นเพราะว่าด้วยรายการเราด้วยเนาะในอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยว่ามันต้อง
คิดซะว่าให้เด็กๆได้ฟังแล้วก็ได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ดีอย่างแรกคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน
ถูก
toxic ก็คือถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วก็ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นซะสองคือเรื่องทำร้ายตัวเองอันนี้เหมือนเล่าเป็นวิทยาทานว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะเป็นตัวอย่างว่าแบบเห็นไหมว่ามันมีอีกหลายคนที่เขาเสียใจจากการกระทำของคือตัวเราเองอ่ะอย่าลืมว่ามันไม่ได้มีเราแค่รักเราอยู่คนเดียวมันมีเพื่อนๆมีพ่อแม่มีคนอื่นที่รักเราอีก
ใช่ใช่ ถูก
ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วคนเหล่านั้นน่ะเขาก็จะเสียใจไปด้วยไงฉะนั้นก็จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังก่อน
ใช่ก็ถ้า
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ใช่ใครหลุดพ้นไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็ฟังวันเนี้ยมันอาจจะเป็นกำลังใจดีๆนะเราเชื่อว่าทุกคนเข้าใจว่าตอนนี้โลกนี้มันก็เกิดขึ้นได้
ครับ อืม อืม พูดถึงเรื่องสเปคหน่อย
จริงๆอ่ะชอบแบบลูกครึ่งฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ย
แต่หนูโสดมานานหรือยังนะพี่ลืมถามเลย
ปีกว่าแล้วค่ะ
จากคนล่าสุดตอนนี้ปีกว่าแล้ว
ใช่ ใช่
โอเค
โล่งๆเลยมีคนมาจีบไหม
มีแต่ว่าไม่ work
บอกสเปคเลยถาโถมเข้ามาเลย
จริงๆตอนนี้ไม่มีสเปกอะคือชอบคนที่ง่ายๆ
ลูกครึ่ง
คนไทยก็ได้
หมายถึงว่า type หน้าตา
คนไทยก็ได้
คือหน้าตา
คืออะไรก็ได้แล้ว
อะไรก็ได้ไม่ติดดูดีหน่อยดูดีหน่อย
ใช่มีสไตล์หน่อยดูแบบมีอะไรที่มันน่าดึงดูดอะมีเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ย
ของเพื่อนพี่มีแต่หน้าดูดไม่มีหน้าดึง
ดึงได้แต่ก็อย่าดึงแรง
มันจะยืดเหรอคะ
โหบางทีดึงแรงเฮียคิดว่ากูเป็นลูฟี่มั้งไอ้เฮีย กำมากำมากำไอ้เฮียแบมาไอ้สัตว์กำไม่ปล่อยเลยไอ้เฮีย
ยางยืด
วืดไอ้หนูอย่าไปดึงแรงเดี๋ยวมันยืดเดี๋ยวหนังหุ้มปลายมันยืด
เอาหน่อยมันเครียดมาเยอะแล้วมันเครียดมาเยอะแล้วชอบคนง่ายๆไม่ชอบคนเรื่องเยอะเรื่องเยอะในที่นี้ของหนูคืออะไรบ้าง
อวดรวยไม่เอาเลย
เฮ้ยโอ้
ดาราก็ไม่ค่อยเพราะว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายเราชอบคนง่ายๆเพราะว่าเราแบบติดดินมากๆใช่
ไปไหนไปได้ไม่ต้องมาปิดบังไม่ต้องมา
ไอ้คำว่าง่ายๆของ
ใช
เยอะแยะ
หนูนี่มันป่ระมาณไหนแบบกินอยู่ง่ายอะไรเงี้ยหรอ
ใช่กินอยู่ง่ายคือไม่ต้องแพงก็ได้
แล้วถ้ามีผู้ชายรวยๆมาจีบหนูจะชอบไหม
ไม่ค่อยคุยอะค่ะ
นักดนตรีได้ไหม
ไม่เอาละค่ะไม่เอาละค่ะ
วาย
ดาราก็ไม่อยากได้เขาบอกดาราศิลปินเขาไม่เอาแล้วเขาตัดแล้วเพราะ
ดาราศิลปินก็ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว แต่สมมติเป็นนักดนตรีกลางคืนอย่างเงี้ยนะ
เครียด
ไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูไม่เที่ยวแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้
ไม่ ครับ ไม่แต่หมายถึงว่าเป็นแฟนกันก็ไม่ได้หมายความว่าหนูต้องไปเที่ยวตลอดไง
เออมัน
ก็เป็นแค่เป็นนักดนตรีกลางคืนแบบ
มันจะห่วงใช่ไหมมันจะห่วงมันจะระแวงเขาว่าเขาเจอเรื่องไม่ดีมาไง่เขาขอเป็นคนแบบทำงานกลางวันทั่วไปออฟฟิศอะไรอย่างงี้เหรอหรือ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ ใช
เฮ้ย
แบบ
เจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
แต่ว่าทำงานออฟฟิศหนูก็จ
จะไม่เข้าเนาะ
ไม่เป็นผู้บริหารเป็นผู้บริหาร
ะลำบากนะ ผู้บริหารคือคนรวยอีฝนมันก็จะย้อนไปข้อแรกอีกว่าเขาไม่ชอบคนรวย
ก็
แต่คนรวยธรรมดาก็มี
เจ้าของธุรกิจแบบเหมือนตัวเองทำเองก็ได้อะไรเงี้ยแบบสู้ๆมาเหมือนเราอะไรเงี้ยได้
แต่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่มีกำแพงสูงมากๆเลยอะ
ไม่อันนี้มันคือสเปคตั้งต้นเฉยๆแต่ถึงเวลาถ้าเกิดมาคุยจริงๆแล้วดันคลิกกันคุณจะอาชีพไหนหรืออะไรกูว่า
หรือว่านักดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่มาแล้ว
มันอาจจะมองข้ามก็ได้
แสดงความจริงใจให้เขาเห็นว่าโอเคจะจริงใจกับเขาอะมันก็ผ่านกำแพงนี้ไปได้แหละ
ถูก ใช่ใช่แต่แค่กำแพงแรกเขาอะก็คือแบบโอ๊ยยังไม่อยากนะแบบเนี้ยแค่นั้นเองนอกนั้นไม่น่ายาก
ข้อดีเก่ง
สวย
ขยัน
ใช่
หนูเก็บเงินเก่งไหม
เก็บเงินไม่ค่อยซื้ออะไรวุ่นวายแบบไม่ติดแบรนด์เนมด้วย
ส่วนใหญ่เงินหนูเอาไปใช้กับอะไรหมด
ไม่ติดแบรนด์เนม
เงินหนูเอาไปใช้กับอะไรใน
ซื้อของเข้าห้อง
ซื้ออะไรอ่ะ
แบบพวกของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแค่นั้นคือสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครีมเคิร์มสบู่สเบอร์อะไรอย่างงี้
ใช่ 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 บางทีก็ซื้อกับข้าวมาทำ
แล้วพวกเสื้อผ้าเหรอลูก
เสื้อผ้าก็ซื้อบ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อบ่อย
ข้อดีของเขาเมื่อกี้คือเขาเป็นแม่บ้านมากเมื่อกี้ที่ฟังอ่ะเขาทำอาหารด้วยและเขาก็พับผ้าเก็บของให้ดูแลห้องก็คือนี่คือหญิงไทยใจงามของแท้เลย
ใช่ มีอะไรอีกไหมที่เรารู้สึก
เป็นคนอดทนมากจนถึงที่สุด
กูเชื่อสุดๆโอ้นี่เยอะแล้วนะสวยทำงานเก่งขยันอดทนเก็บเงินไอ้เหี้ยนี่เพียบพร้อมนะ
ใช่
โรแมนติก
ใช่ใช่เป็นคนโรแมนติก
โรแมนติก feel ไหน
แบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เหรอ
feel ไหน
เซอร์ไพรส์ชอบแบบทำกับข้าวไว้ให้แล้วก็เขียนโน้ตไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
มันขัดกับ look หนูมากนะ look หนูดูเปรี้ยวมากเลยนะดูเหมือน
แต่หนูเป็นได้ทุกแนวนะ
อุ้ย แล้วเขาหันไปพูดกับมึงด้วยนี่โอ้ยเป็นได้ทุกแนวด้วย
เชียแล้วก็หันมาพูดกับมึงด้วย
เป็นได้ทุกแนวโอ้เป็นได้ทุกแนวด้วย
เขาเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าเขาเข็ดแล้ว และกูบอกเลยกูหนักกว่าตัวนู้นเยอะกูหนักกว่าตัวนู้นเยอะ
เป็นได้ทุกแนวด้วย
เหี้ยอะไร
แต่ว่าข้อดีเพียบเลยนะแต่ข้อเสีย
โอ้โหมากมาย
ข้อแรกเลยคือกำแพงสูง
ใช่
อันนี้แหละมันอาจจะเป็นคือมันไม่ใช่ข้อเสียสำหรับตัวเองนะพี่ว่าเป็นข้อดีหมายถึงว่าพอกำแพงสูงเราจะได้เลือกเยอะหน่อยเรามีเวลาเรา
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์เลือก
ข้อเสียอย่างหนูเป็นคนขี้ระแวงไหม
ก็ด้วยค่ะ
เพราะมันมีแผลแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะเพราะว่าเขามีแผลแล้ว
ใช่
ระแวง
เรา
ใช่
กับขี้หึง
คือบางทีขี้ระแวงมากเกินไปมันอาจจะทำให้ผู้ชายบางคนอึดอัดทำไมอะเธอเรายังไม่ได้อะไรเลยแบบอะไร
คือบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรแต่เราแบบเหมือนแผลเรามันมีอ่ะมันก็เลยท้วงไว้ก่อนว่าเอ้ยใช่เปล่า
ขี้หึงด้วยใช่ไหม
ใช่เคยคิดหาวิธีแก้ปัญหาไอ้ความขี้หึงเราตรงนี้ไหม
เคยค่ะ เพราะว่าพยายามทำอยู่ ตอนนี้คือเราเริ่มรักตัวเองมากมากๆแล้ว แล้วเราอะไรที่มันทำให้ชีวิตเรามัน drop อะหรือดิ่งอะคือเราก็จะไม่เอาเลย
ถูกต้อง
ไม่เอาดราม่า
ตัดเลย เห็นแล้วว่าสิ่งนี้กำลังเข้ามาหาเราเนี่ย
ใช
แม่งทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจแน่กูตัดเลย
่ ใช่
แต่ก็ต้องบอกประเด็นนี้ว่ากำลังพยายามทำอยู่นะเพราะแต่ละคนก็กว่าที่จะปรับได้จริงๆอาจจะต้องอายุเพิ่มขึ้นโตขึ้นพอเข้าใจโลกได้แบบสุดๆไปแล้วอาจจะอะไรอย่างนั้น
ใช่
เขาบอกเขาเป็นคนติส
มีความเป็นตัวเองมากๆที่แบบว่าคือนึกอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไปคนเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนนะ อันนั้นคือหมายถึงตอนหนูมีแฟนหรือไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนค่ะ
แต่ถ้ามีหนูก็บอกหน่อยไหม
ถ้ามีก็ติดแฟน
พี่ถามได้ไหมที่คนที่เขามาจีบอะที่ผ่านมาที่หนูยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะอะไร
บางคนก็มีความเป็นดาราเยอะ
เดี๋ยวก่อนมีความเป็นดาราคือเป็นดาราจริงๆมาจีบถูกไหม
กำลังจะ ดัง
เขาก็เลยต้องแบบระมัดระวังตรงนี้บ้าง
ก็เขาเล่าให้ฟังว่าจะคุยกันอ่ะเขาพูดว่าคุยผ่านผู้จัดการครับ
ฮะ เดี๋ยวไม่ต้องนะจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ต้องคุยผ่านผู้จัดการอ่ะสมมติกูเป็นแฟนเขาและเขาจะพูดว่าคิดถึงกู
คิดถึงนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวพูดผ่าน
กูเป็นผู้จัดการกูงงเหมือนกันนะแล้วนี่มาบอกคิดถึงมัน
ใช่
ก็หันไปบอกมันสิ
ไม่ได้ครับงานพี่มีแล้วต้องผ่านผู้จัดการหมด
อย่างเงี้ยอย่าคบ
ไม่ใช่อย่างนี้อย่าคบอย่างนี้อย่ามีผู้จัดการ นะคือถ้ามึงชอบหรือมึงจริงใจมึงเข้ามาเลย
ใช่
เขาเป็นคนแบบทุ่มเท
ประเด็นคือจะเจอยังไงเพราะเที่ยวไหม
ไม่เที่ยว
นั่นไง
ตอนนี้อยู่กรุงเทพนี่แล้วหนูไปเที่ยวที่ไหนบ้างเดินห้างไหม
เดินบ้างแต่น้อยมากๆ
หนูอยู่ย่านไหนโซนไหน
พระรามเก้าค่ะ
อ๋อเขาเข้าใจแล้วคือถ้าเขาจะไม่มีอะไรต้องไปซื้อเขาก็จะไม่ไปเลยแต่จริงๆถ้าชวนก็ไปถ้าคุยแล้วถูกใจก็ไปเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทักมาคุยกับหนูได้เนี่ยเขาต้องยังไงอะ Facebook
IG
DM ไป DM ไปทักคือทักไปก็ทักดีๆแล้วก็เดี๋ยวเขาจะดูโปรไฟล์คุณเองแหละว่ายังไงแล้วเดี๋ยวคุยกันหรือยังไงก็ว่ากันไปเนาะหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแบบเฮ้ยเรารู้จักคนนี้มันต้องหาวิธีเข้าให้มันมีศิลปะนะจะจีบทั้งทีอ่ะ
ให้มี story หน่อย
ใช่ถูกต้องอ่ะไปตามกันได้ขอบคุณร้าน Begin Again อยู่ที่ซอยกรุงเทพกรีฑา32 นะคะเพราะฉะนั้นอยากมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างงี้ได้เลยแล้วก็ชอบมากคือที่จอดรถเยอะมากอันนี้มันเลิศที่สุด
ดีมาก
อ่ะแล้วขอบคุณน้องด้วย
ขอบคุณนะครับ
กิ้กกี้ขอบคุณค่ะ
กิ้กกี้ครับผมยอดเยี่ยม
มากิ้กกี้
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ